จินตนาการแห่งสวรรค์ ตอนใหม่ของนิทานมณีรัตนาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สุจิตรา หญิงสาวผู้มีความทรงจำแปลกประหลาด เธอรู้สึกว่าโลกมนุษย์ไม่ใช่บ้านของตน แม้จะถูกมองว่าเพ้อฝันหรือมีปัญหาทางจิต แต่ในจิตวิญญาณของเธอ เธอจำได้ถึงสวรรค์เบื้องบน ดินแดนที่เธอเคยจากมาในฐานะ พระนางสุจิตราเทวี และการเดินทางในร่างมนุษย์ของเธอกำลังเริ่มต้นขึ้น
สุจิตรายืนพิงราวระเบียง มองฟ้า พี่ชายเดินเข้ามาหา มือมองฟ้าอีกแล้วเหรอจิตรา จะมองไปถึงไหนกันนะ สุจิตราพูดเรียบๆไม่มองหน้า ฟ้ามันไม่ได้เปลี่ยนหรอกพี่ แต่ใจคนต่างหากที่เปลี่ยนตลอด นี่เรายังคิดเรื่องพวกนั้นอยู่เหรอ ความทรงจำในอดีต โลกที่ไม่เคยมีอยู่จริง สุจิตราหันมามอง พี่ก็พูดเหมือนทุกคน แต่พี่เคยรู้สึกไหม ว่าตัวเองไม่ใช่คนธรรมดา ฉันจำได้ว่าฉันเคยเป็นอะไรบางอย่าง มาก่อนจะมาเกิดเป็นคน พี่ชายถอนหายใจ จิตรา บางทีเธอก็คิดเยอะเกินไป พี่แค่กลัวว่าคนอื่นจะมองเธอไม่ดี สุจิตรา เสียงนิ่งแต่หนักแน่น ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่เกิดมาเพื่อให้ใครเข้าใจ แต่ฉันก็ไม่เกิดมาเพื่อหลอกตัวเองว่าฉันเหมือนพวกเขา
นานมาแล้วหรือว่าฉันต้องใช้คำคำนี้นานแสนนาน หากจำเป็นต้องใช้คำพูดนี้ ฉันคงมีชีวิตที่เหลืออย่างสิ้นไร้ซึ่งตัวตน ไม่มีเหตุผล ไม่มีเหตุการณ์ ไม่มีข่าวคราว มีแต่เรื่องราว ที่นานมาแล้ว